การใส่ง่ายมากเลย เก็บผมไม่ได้เก็บผมให้เรียบร้อย จากนั้นก็ใส่แบบตามในคลิปได้เลยนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วก็จัดแต่งทรงผมได้เลยนะคะ อันดับแรกเลยที่แม่ค้าจะแต่งจัดแต่งทรงผมเนี่ยก็คือใช้หวีสับหวีวิกโดยเฉพาะนะคะ ก็หวีจนกว่ารู้สึกว่ามันจะโอเค รู้สึกว่าแบบผมมันเข้าที่นะ อ่ะ พอหวีเสร็จแล้วก็สามารถไดได้หนีบได้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถหนีบได้ไม่ละลายนะคะ เดี๋ยวหนีบโชว์ให้ดูนิดนึงนะ อันนี้คือเปิดที่หนีบผมแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็หนีบได้ได้ได้ปกติเลย แล้วก็สามารถย้อมสีผมเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้สีผมพิเศษนะคะ นี่หนีบได้แบบนี้เลย ไม่มีปัญหานะคะอ่ะ สามารถไดเปลี่ยนแสกได้นะ ถ้าลูกค้าไม่ชอบแสกฝั่งนี้นะคะ ก็ทรงผม finish look จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อ VERYWIGS มาได้เลยค่ะ